ป่าไม่ค่อยสมบูรณ์คือค่อนข้างไปตัดไม้กันเยอะ ในหลวงท่านเสด็จมารอ9ท่านก็ดำริให้ปลูกหวาย ให้ปลูกเสริมป่า ให้เกษตรกรเนี่ยมีส่วนร่วมให้ไปปลูกป่าที่ยังไม่มี ถ้าเรามีหวายเราก็จะมาเสริมสร้าง มาเสริมรายได้กับชุมชนในหมู่บ้าน ให้ชาวบ้านมีความรู้เกี่ยวกับการทำหวาย ทำตะกร้าทำซ้าอะไรที่มันพอจะได้ขายได้ เพื่อให้เกษตรกรนะมีรายได้เสริม พูดได้เต็มปากเลยครับว่าถ้าเกษตรกรคนไหนอะถ้าขยันหน่อย ถ้าพยายามหาความรู้เนี่ยจะใช้ได้ไปตลอด โครงการอันเนื่องมาจากพระดำริของในหลวง ท่านมาเสริม ปลูกป่าเนี่ยรู้สึกว่า ผลสำเร็จ ของเรานะของชาวบ้านเนี่ย จะดีขึ้น คือก็เห็นผล คือไม้ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น เมื่อก่อนเนี้ย มันต้นเล็กๆ แต่นี่ไม้ใหญ่ขึ้นอีกประมาณ2 เท่า 3 เท่าเลย เกษตรกรเนี่ยอยู่ได้เข้ากับป่าและก็พยายามรักษาป่า ช่วยกันดูแล ภูมิใจที่ได้เกิดมาในประเทศไทยอ่ะ ที่ในหลวงท่าน มองเห็นความสำคัญของเกษตรกร